สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่น้องท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมมาเบิ่ง โซลาร์เซลล์นะครับโซลาร์เซลล์รดน้ำต้นไม้งบประหยัดนะครับผม โดยซื้อมาติดตั้งเองนะครับ โดยมีแผงโซลาร์เซลล์นะครับผมแล้วก็ปั้มน้ำนะครับ DC 24โวลต์นะครับ แผงกับ24โวลต์ DC กันนะครับ แผงนี่340วัตต์นะครับเป็นแผงโพลีนะครับผม24โวลต์ DC นะครับปั๊มมา24โวลต์ DC 300วัตต์นะครับ ครับมีแผงนะครับผมมีแผงมีเบรกเกอร์นะครับ ท่านผู้ชมถามผมมาหลายนะครับงบประหยัดประหยัดนะครับนี่เฮ็ดเองนะครับผมซื้อเบรกเกอร์ DC มาตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็100กว่าบาทนะครับผมกับสาย VCT นี่นะครับสาย VCT นี่คือมาจากน้ำนะครับผมซื้อมา10 เมตรนะครับผม ลงไปหาปั๊มอยู่ในน้ำนี่ ผมก็บวกลบนะครับต่อเข่าบวกกับลบแล้วเอาขึ้นมานี่มาเข่าบวกลบเข่าเบรกเกอร์บวกลบ แล้วก็จากแผงโพลีนี่นะครับแผงโพลีนี่ก็ เอาแจ็คนี่ครับแจ็คมีแจ็คเสียบออกจากแผงมาเข่าหัวเบรกเกอร์นะครับนี่ ตัวนี้เสียบวนมาเข่าบนนี่นะครับ เข่าบนหัวเบรกเกอร์บวกลบตอนนี้ผมเปิดเบรกเกอร์แล้วนะครับนี่ เปิดเบรกเกอร์แล้ว ให้เบิ่งครับว่าน้ำที่ไหลมันใดนะครับ ที่การติดตั้งง่ายๆอย่างสี่เลยนะครับผม คือมันติดตั้งเองเบิ่ง พาเบิ่ง นี่ ปั๊มอยู่ในน้ำนี่นะครับ นี่ผมเติมน้ำบาดาลเสื้อหลอดน้ำเลยเต็มนะครับน้ำไหล น้ำไหลนี่เบิ่งสายยางเป็นสายเขียวนี่ครับปั๊มอยู่ในนี่ เบิ่ง นี่ สายยางนี่ผมซื้อมา30 เมตรนะครับ30 เมตร6หุ่นนะครับผมเป็นทอใหญ่นะครับ เน้นปริมาณน้ำไหลออกหลายๆนะครับปั๊ม300วัตต์อยู่นี่ครับปั๊มร้อยอยู่ครับนี่ เต้าลึกนะครับ ล้อแบบบ่ได้ถือพื้นดินนะครับมันจะอยู่ได้โดนนะครับผม ใส่มาปีกว่าแล้วนะครับใส่ได้ปกติ มาถ่ายรีวิวพี่น้องเบิ่งอยู่เรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ช่วงหน้าแล้งนี่จำเป็นต้องใส่ที่สุดเลยนะครับผม ท่านใดกำลัง แนมหามองหาอยู่ซื้อไปใส่ในสวนใดนะครับ แผงก็ ซื้อมันราคา 2,500 บาทนะครับปั๊มก็500 บาท ที่เหลือก็ซื้อสายยางซื้อสายไฟนะครับผม งบประหยัดประหยัดนะครับบ่เกิน 3,500 นะครับ ตีไป 3,500 นะครับทวนๆก็ได้นะครับผมเบเกอร์100 กว่าบาท เบิ่ง นี่สายยางขึ้นมา ตอนนี้มันแดด มันผมห้องใส่ถังไว้อยู่ฟ้าเบิ่ง นี่ ต้องหดได้ในยามแดดอย่างเดียวนะบ่มีแดดหดบ่ได้ โอเค อันนี้ผมเอามาห้อง มาซ่องใส่นะครับไปจะหดยามมื้อแลงนะครับพวกใส่ถังไว้ยามมื้อแลงมาหดเราเลาะเฮียนนะฟังนี่นะครับผม หดเลาะเฮียนข้างบน เว้นนี่ก็หดจะขอกับมาหดไปก่อนนะครับนี่ เบิ่งครับไหลดีนะครับ เบิ่งครับน้ำเบิ่งน้ำไหลหลด งบ 3,500 พี่น้อง น้ำไหลอย่างสีเลยครับมันเต็มท่อ อันนี้ท่อ6หุ่นซื้อนะครับพี่น้องเอาท่อ4หุ่นยังอย่าพุ่งไกลเลยนะครับ นี่ก็ถือว่าไกลนะครับพุ่น นี่ ปลาขี้เหล็กของนี่ ที่จะมาเก็บไปกินแล้วครับมันแรงเดี๋ยวมาเก็บไปกินแล้ว หดน้ำมันไว้อย่างสี่แล้วครับ แรงนะครับผมหดคุ้มฟางไว้ หดทีนึงอายุได้โดนนะครับ ทั้งเที่ยวหดไว้ทีเดียวจนลืมจะมาหดอีกทีนึงสินะครับ เพราะว่าผมก็เติมน้ำเข้าสระไว้ตลอด พอเติมเข้าไว้สระตลอดแล้วกันนี่ละเอาปั๊มนี้ดูดขึ้นมาหดนะครับบ่ต้องลงไปหิวยากนะครับผม ถ้าหิวคือบ่ไหวหรอกครับ เคยหิวแล้วนะมันหลายแห้งต้นไม้อยู่นี่ ต้องใส่แบบนี้ครับ ซื้อมาเฮ็ดเองครับผมเดี๋ยวผมแปะลิงก์สินค้าไว้ในคลิปวิดีโอนี้ผมนะครับ วิธีการเฮ็ดก็บ่ยากเลยนะครับเดี๋ยวคลิปเก่าๆผมก็มีอยู่นะครับลองเลื่อนเบิ่งนะครับผม อธิบายไปให้ละเอียดอยู่ ต้นมะม่วงเน่าไม้สีทองกำลังใหญ่แล้วนะครับนี่ กำลังต้นท่วมหัวผมละเนี่ยใหญ่มันย้อนสายยางหดน้ำเนี่ยนะครับนี่ ใหญ่มันย้อนสุดนี่แหละครับ ผมห้องน้ำไปเห็นว่าผมร่องน้ำไปเต็มแล้ว สายยางมันห่อนแดด พาดึงมาพี่ ปึ๊บ ไหลดีครับพี่น้องเบิ่ง ต้นบักเขียบครับนี่ เขียบ ต้นแค่ ปลูกหลายอย่างนะครับนี่หดน้ำ สายยางเอามาหอดประมาณนี้แหละสายยางผม ทิ้งไว้เลยก็ได้นะครับนี่ให้มันเปียกๆนะครับ พอคุ้มฟางอยู่แล้วนะครับผมก็สุ่มสื่นอยู่โดนนะครับ สำหรับอยู่ข้างล่างครับนะครับ เติมบาดาลนะครับผมนี่ก็ติดตั้งเองกันนะครับนี่เฮ็ดเองกันนะครับ เขียนลงคลิปให้เบิ้งอยู่นะครับผม เฮ็ดเองกันนะแผงอยู่นี่นี่นี่ เบิ้ง แผงอยู่นี่นี่ ชุดนี้เฮ็ดเองครับสูบลงน้ำบ่อบาดาลอยู่นอกพุ่นนะครับ ส่วนอยู่นอกอยู่ทอพุ่นบ่อบาดาล เจาะมาตั้ง2 ปีครับบาดาลเจาะ2 ปีมาย้อนปั๊มลงไหนคือเก่า บ่อ43 เมตร ย้อนปั๊มลงไป30 กว่าเมตรนะครับผม ผมก็เฮ็ดเองนะครับ ซื้อได้ของนะครับผม ว่าประหยัดต้นทุนไป แต่ซื้อของกันหลายบาทแล้วนะครับ เบิดไป ชุดนี่ผมเติมน้ำให้เบิดไป 14,000 นะครับ ถ้าชุดนี้ 3,500 หดน้ำต้นไม้นี่ ตะไคร่หลายแห้งครับพุ่น ต้นไม้ที่นี่ต้นมะพร้าวผมมีเลาะน้ำบ่ได้หดแล้วนะครับผม บ่ต้องหดน้ำแล้ว มันซึมเข้ามาได้เลยครับนี่ น้ำมันซึมขึ้นมานะครับน้ำมันเต็มแล้วนะครับ เขาก็ลดเอาแต่เลาะนี่นะครับเลาะสายยางเขาข้างบนนี่นะครับ มองเป็นหน่วยล่ะพี่น้อง หดน้ำไป ครับโซลาร์เซลล์รดน้ำต้นไม้งบประหยัดพี่น้อง ราคา 3,500 บาทซื้อมาติดตั้งเองใส่ได้เลยนะครับ ใส่มาปีกว่าแล้วยังบ่พังนะครับผม เป็นปั้มน้ำแปลงถ่านนะครับบ่แม่นบัตเลนะครับเป็นแปลงถ่านธรรมดานะครับ แต่ว่าถือว่าทนใส่ได้โดนแล้วนะครับนี่ โดนแห้งนะครับ เขาหิวนี่คือบ่ไหวนะครับแบบนี้ดีกว่าครับแนะนำด้วยแบบนี้ดีกว่า ถ้าปลูกปริมาณหลายๆไปหิวเอาบ่ได้แท้ๆพี่น้อง ซ้ำนี้มันก็เปียกก็อมน้ำเข้าไปแล้วครับนี่เขาคุมฟางไว้อยู่ อยู่ได้อีกเป็นอาทิตย์2อาทิตย์อยู่ครับนี่หดซ้ำนี้แล้วจะมาหดอีก สายยาง30 เมตรหรือพี่น้องเอายาวกว่านี้ก็ได้นะครับ เมืองสายยางผมติดต่อนี่ ผมไว้ต่ออยู่นี่อีก ประมาณ20 เมตรนี่ เดี๋ยวไปต่ออีกนะครับ ถ้าตอนมาถ่ายรีวิวพี่น้องเบิ่งก่อนนะครับผม30 เมตรนี่ก็สบายสบายเลยครับนี่ แรงแห้งนะครับ บ่หดบ่ได้บ่หดตายแท้ๆครับต้นไม้ กว่าสิปลูกได้นะครับแต่ละต้นเท่าที่รอดหดน้ำต้นไม้อยู่นี่ ไหลดีป่ะครับเบิ้ง ผมว่าคุ้มเลยแหละพี่น้องนี่ เต็มทอดีเลยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้แดดร้อนนะครับหน้าแล้งนี่เหมาะขนาดครับ โซลาร์เซลล์นี่มันรับแสงเต็มๆนะครับนะ ผมเฮ็ดไว้ง่ายๆซั่นนะครับนะเฮ็ดโค้งไม้ธรรมดาซ้ำโค้งไม้ตีขึ้นแล้วแผงว่างซื่อๆแผงโพลี340 วัตต์ ปั๊ม300 วัตต์24 โวลต์ DC เบรกเกอร์32 แอมป์ โอ้ย ตัวข้าวไว้ดิ เบรกเกอร์32 แอมป์ครับ เบิ่ง แผงอยู่นี่เห็นบ่ครับนี่แผง สายยางลากลงไปหัน กับสายไฟครับสายไฟ10 เมตรสายยางจากปั๊มก็ขึ้นมานี่เลยนะครับนี่ ก่อนเบรกเกอร์ขึ้นก็ใส่ได้เลย ท่านสิให้ timer ก็ได้กันนะครับแต่ว่า บ่ต้องใส่ดีที่สุดนะครับมาหดเอาแบบนี้ดีกว่านะครับผม เพื่อแบบ timer เสียงเสียปั๊มเฮ็ดงานตลอดดูดน้ำในสระเบิดเลยนะครับ อันตรายกันถ้าเขาเบิ่งดูแลสิตลอดก็ดีนะครับ หรือจะสูบขึ้นปั๊มขึ้นแท่งก็ดีดีกันนะครับนี่ สูบขึ้นแท่งได้สบาย แท่ง5-6 เมตรนี่บ่ต้องห่วงครับสบายเลยครับนี่เบิ่ง ยอมรับเลยครับปั๊มตัวน้อยๆยังเฮ็ดงานดีขนาดนี้ ผมเฮ็ดติดตั้งได้เดือนพฤศจิกานะครับปีที่แล้วคุณนะครับนี่ ผ่านมาปีกว่าล่ะปี4 เดือน5 เดือนล่ะพี่น้อง ยังสบายอยู่เลย ซ้ำนี่ก็เปียกอยู่แล้ว เสียบไปเดี๋ยวลากน้ำหดเข้าไปลากสายยางมาแบบนี้นะครับพาลาก ลากแบบนี้นะครับ สายยางจะว่าพับ จะไปหดหลังบ้านนะครับจะไปหดหลังส่วนหลังของหน้าพุ่นนะครับ ปึ๊บ อยู่บ้านผมเองนะครับพี่น้อง สบายสบายครับปล่อยทิ่มไปเลย เข้าห่มมันน้ำก็ได้ ต้นไม้ใหญ่จนเป็นห่มเหรอพี่น้องเบิ้ง นี่ จักโดนมาโดนครับจนว่าปวกขึ้นไม้ขึ้นยังเบิดล่ะนี่ครับปวกขึ้นเบิดแล้วนี่ แล้วไอ้พวกพังนะครับใส่ได้อยู่ ถือว่าแข็งแรงทนอยู่ ปากมันอยู่ในน้ำพุ่นละ แผงโพลีนะครับนี่ แผงโพลี340 วัตต์ ซื้อมันราคา 2,500 บาทนะครับผม เบเกอร์100 กว่าบาทนะครับ สายไฟในเมตรละ10 กว่าบาทพี่น้องผมซื้อมา10 เมตร10 กว่าบาทแจ็คนี่30 บาทครับ ก็เสียบเข้านี่ได้เลย ปั๊มแนะนำ500ครับนะ ร้อยแนะนำ500 บาท สายยางเลยแต่พี่น้องซื้อยาวบ่ยาวส่ำใดก็ ลองเลือกเบิ่งครับมี20 เมตร30 เมตร40 เมตร จนถึง100 เมตรนะครับพี่น้องลองเลือกเอาเบิ่งนะครับ แล้วผมใส่ซ้ำนี่นะครับพี่น้อง30 เมตร ผมก็หดไปสุดมุมพุ่นเลยนะครับมุมพุ่น ส่วนฝั่งนี้กับพุ่นครับสุดพุ่น สุดหลังของน้ำพุ่นนะครับ ลากไปสุดหลังของน้ำนี่ฝั่งนี้ ส่วนฝั่งพุ่นก็เป็นสาย PE นะครับที่ผมเคย ถ่ายลงรีวิวพี่น้องเบิ่งครับฝั่งพุ่นเป็นสาย PE ต้นใหญ่เขาก็ต้องหดคือเก่านะครับจะได้ใหญ่เร็วๆขึ้นไปอีก ฟังกันเป็นสาย PE เบิดนะครับฟังกัน ใส่เป็นท่อ PE เลย จากนี้ไปก็หดเองนะครับเนี่ยโซนนี้ก็หดเอง แล้วก็เคอนี่หดเอง มันจะหดได้เป็นรูปตัว L ครับ30 เมตรรูปตัว L ฟังนั้นให้ท่อ PE สบายเลยนะครับผม เดี๋ยวใส่ให้พี่น้องได้เบิ้งอีกอยู่ครับ ท้ายคลิปที่แล้วล่าสุดก็ลงให้พี่น้องเบิ้งไปแล้วนะครับผม ผลตอบรับดีนะครับพี่น้องเบิ้งหลายนะครับขอบคุณหลายๆนะครับ ผ้าน้ำหอมนะครับ ต้นจีบต้นเตี้ยนะครับผม บ้านแพ้วล่ะพี่น้อง น้ำหอมบ้านแพ้ว ปลูกอยู่45ต้นนะครับอ้อมๆไปนี่ ปะปนกันไปจังซี่แหละครับพี่น้อง สุดปีหนึ่งสุดท่านได้ถึงปีกับมีครับปนๆกันไปอยู่นี่45ต้นถ้าเบิ่งเห็นผลผลิตบ่นะครับ แถวนี้ไม่ได้ปลูกข้าวซ้ำนะครับนี่มีสวนนี่สวนเดียวลองปลูกทดลองเบิ่ง เป็นพืชที่กินน้ำที่สุดเลยนะครับนี่ แล้วผมก็เอา น้ำไปไกลๆมันแล้วว่าฝุ่นน้ำไปเกือบถึงมันเลยนะครับผม เนี่ยมันก็กินน้ำจากสระนี่ได้เลย ผมจะเติมให้เต็มไปตลอดทั้งสี่นะครับ น้ำก็ไหลดี มีโซลาร์เซลล์เติมนะครับปีนี้ก็เพิ่งเฮ็ดไปคือกันนะครับแต่กี้ก็บ่มีดอก เพิ่งมีนี่แหละครับ ไม้ป่าผมอยู่ข้างนอก ไปดีนะครับเป็นไง ถือว่าใส่ได้เลยนะครับ ไม้พยุงผมอยู่นอกนะครับ พยุงมหกานี ดีป่ะครับนี่สบายสบายเลยพี่น้อง ไม่ต้องไปเสียค่าไฟยาก ถ้าไปเสียค่าไฟหดจังสี่ยืดหดแต่ชั่วโมงหนึ่งนี่พี่น้องเบิดหลายกันนะครับ ค่าไฟสมมุติหน่วยละประมาณ4 บาท5 บาทแล้วครับ นี่ยืดหดชั่วโมงหนึ่งแล้วนี่ สบายสบาย เป็นดินทรายนะครับพี่น้องนี่เป็นดินทรายแบบนี้เบิดเลย แล้วก็คุ้มเอาฟางมาคุ้มไว้ เดี๋ยวเอารถอีแต๊กมาขนฟางขึ้นมาอยู่พุ่นอยู่ข้างล่างพุ่นหลายๆ เอาขึ้นมาห่มไว้อีก ลากสายยางไปที่ลากเห็นผมผ้าลากนะครับ ช่วงนี้ช่วงกำลังเพี้ยนเอาต้นไม้นะครับมันแรงอยู่นี่บ่มีต้นไม้ปลูกเอาเพี้ยนเอามันใหญ่ก่อน ก็ต้องใส่ชุดนี้แหละครับนี่ ชุดนี้ก็หาเอง ชุดนี้ก็หาเองนะครับหาเองหาเบิ่งในเน็ตเองศึกษาเองนะครับ ทดลอง นายเป็นเจ้าแรกๆเลยนะครับผมเห็นคนแรกๆเลยนะครับนี่ ผมลองหาวิธีทดลองเบิ่งนะครับ เอาไปมาเฮ็ดได้อีหลีครับบ้านนี้ เป็นไงครับผม อันนี้ไม้ป่าข้างนอก กกคูนพวกไผ่ยุงนะครับมอกานี่ ปลูกไว้ล้อมโตบานไว้นะครับนี่ มันใหญ่ขึ้นนี่คือที่งามอยู่ดอกพี่น้อง ใหญ่เป็นรูปเป็นร่างขึ้นนี่ ต้นคูน ข่านะครับข่าเพิ่งมาลงปลูกไป เป็นดินทรายบ้างครับนี่หดไปเนี่ยน้ำหายปุ๊บเลย ใส่งานดีแห้ง แนะนำใส่แล้วครับพี่น้องสุดนี่ละ พี่น้องต่อว่าเป็นก็ทักไลน์ผมมาได้นะครับ ไลน์ผมก็อยู่หน้าช่อง YouTube เลยนะครับไลน์ผม ถึงไลน์ถึงเบอร์โทรนะครับติดต่อมาสอบถามได้นะครับ ส่วนพี่น้องจะเอาไปปั๊มซื้อยี่ห้อใดก็ลองปรับใส่กันได้นะครับ หลักๆก็มีแผงโซลาร์เซลล์ปั๊ม นะครับแล้วก็สายยางเบรกเกอร์ ซ้ำๆนี่นะครับ ใส่ได้เลยอ่อนขึ้นใส่ได้เลยบ่ไปใส่อย่างหลาย โอ้บเขียบ คา โอ้ผักติ๋วเห็นป่ะ ผักติ๋วแบบเก็บไปใส่ต้มปลาแล้วนี่ งามผักนี่เดี๋ยวมาเก็บแล้วนี่ เดี๋ยวมาเก็บเอาไว้นี่เกิดอีกเรื่อยๆด้วยนี่ เดี๋ยวมาเก็บดีกว่านี่ นี่บักขามครับนี่บักขาม บักเขียบนะบักเขียบหนัง เขียวเกษตรใหญ่นะครับบักเขียบเนี่ย รอดแล้วนะครับ ขนุนนะครับนี่ บักมีบ้านเฮาล่ะบักมีหนัง มีหนังท้องประเสริฐ เสียมาทดลองปลูกเบิ่งครับต้นหนึ่ง กำลังใหญ่นี่ โอ้โหมือสีจังสีได้เลย ไม่ป้าผมไม่นอกกันสีเข้าไป กล้วยนี่เอาสูบ่ไหวนี่มันนี่ มันแห้งมันนี่หลายพี่น้องมันกล้วยตายละ3ต้นนี่ เป็นดินทราย ต้นมะขาม ทั้งปลูกทั้งศึกษาไปเรื่อยๆนะครับผม เบิ่งไหลแห้งครับ มะขามนะครับนี่ ปลูกมะขามหลายกันนะครับสวนนี่เด่นมะขามเพื่อกัน ดึงสายยางมาอีกกัน นี่ครับวิธีการหดท้ายให้พี่น้องเบิ่ง นี่แหละผมค่อยๆหดแบบนี้แหละครับนี่ ไป หดทีนึงให้มันอยู่เดี๋ยวโดนๆเลยนะครับนี่ ผมฟางไหวหญ้าก็บ่เกิด ฟางนี่ก็สำคัญนะครับนี่ ผมเอาเคลียร์มาจากไร่นาของนี่แหละเคลียร์มา คุมไว้บ่คุมบ่ได้เลยครับต้องคุม บ่คุมให้ตายเบิดแท้ๆ โอ้ตะไคร้ ได้ถึงน้ำมาแล้วพี่น้อง บ่ได้หดดูได้เนี่ยตะไคร้หดเดือนละเที่ยได้เด้ผมจะได้หดเที่ยนึง ใส่หมวกดีๆยืนหดไป ถ้าบักพร้าวมันอยู่ไกลน้ำอยู่มันซึมๆหากมันลงไปไกลหากินไกลน้ำอยู่ไคอยู่ดอก บักพร้าวนี่เริ่มจะบ่ห่วงแล้วนะครับผม ส่วนอยู่ติดน้ำนี่เริ่มบ่ห่วงแล้ว มองในต้นไม้ที่ไว้อยู่เทิงๆนี่แหละ เวลาเซาใส่แล้วนะครับผม วางไว้นี่ก่อนปึ๊บ เซาใส่แล้วพี่น้องก็ปิดเบรกเกอร์นะครับผมพามาเบิ่ง เซาใส่แล้วก็แค่เบรกเกอร์ลงซื้อนะครับนี่ เบรกเกอร์32แอมป์ DC นะครับ เซาใส่ก็ปิดเบรกเกอร์ลงปรับ ซ้ำนี่ปั๊มก็เซาเฮ็ดงานแล้วนะครับ ปั๊มเซาเฮ็ดงานแล้ว เหมือนรุ่นมาเขาจะหดโซนอื่นไปเรื่อยๆนะครับ มันนี่โซนนี้ก้อนประมาณนี้นะครับผมทายพี่น้องเบิ้ง ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube บ้านสวนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็สิลาไปเพียงซ้ำนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านคนรับชมและติดตามโดยดีตลอดมาครับผมขอบคุณสวัสดีครับ